โอ้โห เห็นแล้วแทบกระอักเลือดเลยนี่มันสาวอายุสามสิบเหรอเนี่ยผมนี่อยากจะสาดน้ำใส่เธอจังเลยก่อนอื่นผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวีดัตพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักและชื่นชอบในหนัง เอ วี ทุกคนแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยกันนักพากย์แล้ววันนี้นักพากย์ก็มากับเธอคนนี้ฮิคาริมิซุยส่วนเนื้อเรื่องคร่าวๆก็คือว่านางเอกนั้นชอบชายแก่คนหนึ่งและเธอก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ชายแก่คนนั้นมาครอบครองโอ้โหดูแค่ท่าถูพื้นจิตใจผมมันก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วและถ้าพร้อมกันแล้วงั้นเราไปฟัง spoil เรื่องของเธอคนนี้กันเลยกับฮิคาริมิซุย และพอเปิดเรื่องมาก็จะเห็นฮิคารินั้นโผล่ออกมาด้วยท่าทางที่ดูเซียนแล้วจากนั้นเธอก็เข้าไปหาชายแก่คนหนึ่งที่กำลังนอนหลับอยู่และเธอก็จะทำการดูดขี้ฟันชายแก่คนนั้นแต่ทว่าในจังหวะที่ฮิคาริกำลังก้มหน้าลงไปอยู่นั่นเองก็มีชายหนุ่มโผล่ออกมาและชายหนุ่มคนนี้ก็เป็นสามีของฮิคาริและสามีของฮิคาริเดินมาและก็พูดว่าฉันน่ะนะมีงานด่วนที่บริษัทที่ต้องไปทำตอนนี้ฉันขอตัวไปที่บริษัทก่อนนะและชายแก่คนที่นอนนิ่งอยู่นี้ก็คือพ่อของสามีนางเอกนั่นเองและดูเหมือนว่าฮิคารินั้นจะตกหลุมรักพ่อผัวหัวเถิกคนนี้เขาให้แล้วและในเวลาต่อมาชายแก่คนนี้ก็ตื่นขึ้นมาเพราะว่าได้ยินเสียงใครถูอะไรอยู่นอกห้องเขาก็ได้ชะเง้อหัวเถิกของเขานั้นออกมาดูและสิ่งที่เขาพบก็คือผู้หญิงคนหนึ่งกำลังถูพื้นอยู่แต่ทว่าคนที่ถูพื้นอยู่ก็คือฮิคารินั่นเองและพอฮิคาริรู้ว่าชายแก่คนนั้นกำลังมองกกนของเธออยู่ฮิคาริก็ยิ้มออกมาเธอก็หัวเราะในใจดังเฮ้อเฮ้อแล้วจากนั้นเธอก็กางขาออกเพื่อให้ชายแก่คนนั้นเห็นกกนเธออย่างเต็มที่แล้วจากนั้นเธอก็โน้มตัวถูพื้นอย่างเต็มที่ด้วยสีหน้าและท่าทางที่ดูมั่นใจและยิ่งชายแก่เห็นกกนนานๆเข้าเขานั้นก็เริ่มมีอารมณ์และสีหน้าของเขาก็ดูหื่นเป็นอย่างมาก และยิ่งฮิคาริรู้ว่าชายแก่คนนั้นกำลังมองเธออยู่เธอก็ยิ่งแต่อ่อยชายแก่คนนั้นมากขึ้นและในใจของเธอก็คิดเพียงว่ามาจัดหนูสิขามาจัดหนูสิขาเพราะหนุ่มหัวหลานคนนั้นนะและเนื่องจากทนความเสียดไม่ไหวอีกต่อไปแล้วชายแก่ก็ได้บุกเข้าหาฮิคาริและก็กอดเธออย่างเต็มที่แต่ทว่าชื่อที่ชายแก่เรียกเธอกลับไม่ใช่ฮิคาริกลับเป็นชื่อของผู้หญิงคนอื่นและพอชายแก่ได้เห็นหน้าของฮิคาริเข้าชายแก่ก็ตกใจอย่างมากและก็บ่นออกมาว่าขอโทษขอโทษเหมือนว่าชายแก่จะมองเห็นฮิคาริเป็นภรรยาของเขาที่มรณภาพไปนานแล้วแต่ดูเหมือนว่าฮิคารินั้นจะรู้สึกผิดหวังกับเรื่องนี้เอามากๆเพราะว่าเขานั้นอยากจะถูกชายแก่คนนี้จูอาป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 าโฮราโฮราเป็นอย่างมากแล้วเรื่องราวก็ได้ย้อนกลับมาตอนที่ฮิคารินั้นกำลังเข้าทำงานใหม่ๆและตอนนี้ขาของเธอก็เคล็ดแล้วจากนั้นชายแก่คนนั้นก็โผล่มาและก็พูดออกมาว่าโอ้ ขาเคล็ดล่ะน้องสาวขึ้นหลังพี่ไหมเดี๋ยวพี่พาไปส่งที่บริษัท และด้วยเหตุการณ์นี้มันก็เลยทำให้นางเอกหรือว่าฮิคารินั้นตกหลุมรักชายแก่คนนี้เป็นอย่างมาก แต่ทว่าในตอนที่เธอกำลังทำงานอยู่นั่นเองลูกของชายแก่คนนั้นก็ได้มาขอเธอแต่งงานซะก่อน และเนื่องจากที่ฮิคารินั้นอยากจะอยู่ใกล้ชายแก่หัวเถิกเธอนั้นก็ยอมที่จะแต่งงาน แล้วหลังจากที่ฮิคารินั้นย้ายเข้ามาอยู่บ้านกับชายแก่คนนี้เธอนั้นก็พยายามที่จะอ่อยชายแก่คนนี้ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ชายแก่นั้นอาบน้ำหรือแม้กระทั่งตอนที่ชายแก่คนนั้นนั้นหลับอยู่นางเอกก็แอบเข้ามาตอนกลางคืนแล้วจากนั้นก็ลักหลับชายแก่คนนี้ทันที และฉากลักหลับนี้ก็กินเวลาไปโคตรนานจ้าจ้าปะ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 โหราโหราโอ้โหนี่ฉีกกฎของนางเอกเลยนี่ว่า แล้วหลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นตอนไหนก็ตามที่สามีของเธอนั้นละสายตาออกไปเธอนั้นก็พยายามที่จะอ่อยชายแก่คนนี้ตลอด และคืนหนึ่งชายแก่คนนี้ก็รู้เข้าว่าฮิคารินั้นทะเลาะกับลูกชายของตัวเองและฮิคาริก็ถูกทิ้งเอาไว้และยังไม่ได้กลับบ้าน เขานั้นก็เป็นห่วงฮิคาริอย่างมากและเขาก็ตะโกนถามลูกชายไปว่านี่แกปล่อยฮิคาริไว้ตรงไหนเนี่ยทำไมแกถึงไม่พาฮิคาริกลับบ้านมาด้วยและเนื่องจากที่ชายแก่คนนี้เป็นห่วงฮิคาริเขาก็เลยออกไปตามหาฮิคาริ แล้วจากนั้นก็เกิดภาพในความทรงจำขึ้นเหมือนเดิมชายแก่คนนี้ให้ฮิคาริขึ้นหลังและก็พากลับบ้าน และพอมาถึงบ้านชายแก่กับฮิคาริก็พากันจูอาโหราโหราปะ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 โหราและก็กินเวลาไปโคตรนาน แล้วหลังจากนั้นเนื่องจากชายแก่คนนี้นั้นติดหมีก็ได้ไล่ลูกชายนั้นออกจากบ้าน และบ้านหลังนี้ก็มีฮิคาริกับชายแก่หัวล้านอยู่กันแค่สองคน และพอลูกชายนั้นออกไปแล้วชายแก่กับฮิคาริก็พากันจุอาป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 าโหราโหราโอ้โห จุอาแบบไม่สนโลกเลย และฉากนี้ก็กินเวลาไปโคตรนาน แล้วหลังจากนั้นชายแก่กับฮิคาริก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและหนังก็ตัดจบทันที งั้นวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่วันหน้า bye bye